ในเรื่องของ DUI นั้นเนี่ย ตอนนี้มีประเด็นอยู่เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2025 ที่ผ่านมานี้นะคะ ได้มีการเสนอร่างกฎหมาย 2 ฉบับค่ะ ผลของร่างกฎหมายนี้นะคะ ก็คือเสนอให้ชาวต่างชาติที่มีประวัติ DUI ไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กหรือคดีใหญ่ก็ตาม คนเหล่านี้ก็จะถูกห้ามเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา คือ inadmissible แล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว ก็สามารถที่จะถูกเนรเทศหรือ deportable ได้ ร่างกฎหมายทั้งสองนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งขั้น คือผ่านการพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภากำลังขึ้นไปที่สภาสูงนะคะ ผ่านสภาล่างแล้วเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง ตอนนี้อยู่ที่สภาสูงและสวกำลังพิจารณาอยู่ค่ะ แต่ถ้าผ่านจริงๆ หลายคนก็อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ ผู้ถือใบเขียว ผู้ที่ถือวีซ่า ผู้ที่ถือวีซ่านักเรียน ผู้ที่ถือวีซ่าทำงาน ผู้ใดๆก็ตามที่ไม่ใช่ US citizen นะคะ และมีประวัติ DUI ประวัติเมาแล้วขับ ต้องติดตามเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าคนเหล่านั้นใครก็ตามที่เคยถูกประวัติเมาแล้วขับว่าง่ายๆ จะมีผลกระทบเลยค่ะ ผู้ที่ไม่ใช่ US citizen และมีประวัติ DUI นะคะ ก็ต้องติดตามร่างกฎหมายทั้งสองร่างฉบับนี้ ว่าจะผ่านหรือไม่ ถ้าผ่านแล้วจะมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ และก็จะรวมไปถึงการ DUI ทุกๆประเภทเลยไหม หรือว่า DUI กี่ครั้ง เพียงแค่ครั้งเดียวแล้วจบ หรือว่ามีโอกาสอีกไหม ก็ต้องไปดูในรายละเอียดที่ร่างกฎหมายนี้จะออกมาหรือไม่ออกมานะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ และช่องทางการติดตามข่าวสารจากสำนักงานของเรานั้น ยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram TikTok และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ